Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์ จิรันรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม หรือที่บก.ตั้ง ชื่อใหม่นักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เรามา เที่ยวพาหาข่าวที่ดีๆมีสาระและชัดเจนให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ดูข่าวสารที่ดีๆและชัดเจนนะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดวิภาวดี หรือที่สโมสรตำรวจแห่งชาติ นะครับหน้าที่ ถนนวิภาวดีนะครับตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าที่ การแถลงข่าวการจับยาบ้า15 ล้านกว่าเม็ดนะครับเนี่ยข้างหลังครับยาบ้าทั้งนั้นเลยผลงาน ดีเด่นของตำรวจที่ตามจับและก็ยึดมาได้จำนวนมากและจะตามติดตามผลงานตลอดเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์ภายใน นี่แหละครับว่ามียาบ้าอะไรบ้างมียาบ้ายาไอซ์และก็หลากหลายเลยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมติดตามชมติดสถานการณ์ไปชมกันเลยครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงผลปฏิบัติการล้างบางเครือข่ายยาเสพติดข้ามภาคภายใต้นโยบายของนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นายอนุทิน ชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานแถลงผลการปฏิบัติงานด้านการปราบปรามยาเสพติดณกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดโดยมีพลตำรวจโทรุทธพล เนาวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลตำรวจเอกกิติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเลขาธิการปปส.พลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอาชยนไกรทองผบชปส.พลตำรวจโทรุ่งโรจน์ ฐากูรปุณยสิริผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พลตำรวจโทกิตถาพลยี่สาธรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตรีสราวุธประเสริฐชีวะรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติการที่ 2 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและผู้บังคับบัญชาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงเพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการต้องชนะยาเสพติดให้ได้อย่างเด็ดขาดจากการที่นายอนุทิน ชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบนโยบายการปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้านการปราบปรามยาเสพติดโดยให้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนขจัดยาเสพติดให้สิ้นซากและให้ยกระดับการจัดการปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนโดยให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศในการร่วมกันปราบปรามยาเสพติดทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศพร้อมสั่งการให้อัปเดตอัปเกรดการทำงานให้ทันต่ออาชญากรรมยุคใหม่ ในห้วงของวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เร่งเครื่องปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ สามารถทลายเครือข่ายยาเสพติดสำคัญได้ถึง 4 คดี ผู้ต้องหารวม 10 ราย ของกลางยาบ้า 17.8 ล้านเม็ด ไอซ์ 235 กิโลกรัม และสามารถอายัดทรัพย์สินจากขบวนการขายยาเสพติดได้หลายรายการ ซึ่งอยู่ระหว่างขยายผล โดยมีคดีสำคัญที่สะท้อนถึงความเด็ดขาดในการสกัดกั้นเส้นทางลำเลียงยาเสพติด ตั้งแต่ชายแดนจนถึงเมืองหลวงดังนี้ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมเครือข่ายสำคัญหนึ่งคดี โดยบุกโกดังคลองหลวง ยึดยาบ้า 4.2 ล้านเม็ด ไอซ์ 37 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ท้ายหกล้อ กลางโกดังย่านคลองหลวง กองบัญชาการตำรวจนครบาลจับกุมเครือข่ายสำคัญหนึ่งคดี โดยสืบสวนนครบาลเปิดยุทธการทลายเครือข่ายยานรกกลางกรุง จับตั้มกระทุ่มแบน พร้อมของกลางไอซ์ 173 กิโลกรัม ยาบ้าอีกนับร้อยเม็ด ตำรวจภูธรภาค 5 จับคนขบวนการลักลอบขนยาหนึ่งคดี โดยด่านห้วยไร่ จังหวัดแพร่ สกัดจับแก๊งขนยาเสพติด ยึดยาบ้า 6.4 ล้านเม็ด ไอซ์ 25 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ในกระสอบรำข้าว กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จับกุมขบวนการลักลอบขนยาหนึ่งคดี โดย ตชด. 246 สกัดจับยาล็อตมหึมา ยึดของกลางเกือบ 5 ล้านเม็ด ทำลายเครือข่ายลักลอบนำเข้าพื้นที่ชายแดนอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย นายกรัฐมนตรีได้กล่าวทิ้งท้ายว่า รัฐบาลพร้อมสนับสนุนการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเต็มที่ ทั้งในด้านเทคโนโลยีและการสร้างกลไกเชิงระบบ ซึ่งเป็นแนวทางถาวรในการต่อสู้กับอาชญากรรมทุกรูปแบบ ทั้งนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และมีความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละ และทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง จนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิด และยึดของกลางได้เป็นผลสำเร็จ การปฏิบัติหน้าที่ของทุกท่านถือเป็นแบบอย่างแห่งความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยและปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจสำคัญนี้ ร่วมกันปกป้องลูกหลานของเราให้ห่างไกลยาเสพติด เพื่อสังคมปลอดภัยและอนาคตรุ่นใหม่ที่มั่นคง หากพบหรือเห็นเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สามารถแจ้งได้ทันทีผ่านช่องทางสายด่วนยาเสพติด 191 และสถานีตำรวจในพื้นที่ใกล้บ้าน กิตติคุณ สารคล่อง รายงาน สมศักดิ์ หิรัญรุ่ง นักข่าวภาคสนาม
Traffic Channel TV Online.